ใครอะ ใครอะ คนนี้ใครอะ ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะต้องขออนุญาตด้วยนะไอตัวนี้ใครอะ ไอตัวนี้ใครอะเอ้ยเหม็นความรักอุ้ยเลียหู <laughs> ที่มานั่งตรงเนี้ยถามหน่อยต้องการอะไร ต้องการอะไรนี่นั่งแล้วเป็นไงเป็นไงอ่ะมาดู นี่ ต้องการอะไร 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 อุ้ยทำหน้าพริมพริม <laughs> ไอตัวนี้อ่ะ โอ้ยคนนี้อ่ะ อันนี้มันคนหรือแมวอ่ะแมวนี่นะ <laughs> มาแล้ว ทำไมอ่ะ เอาหนมใช่ป่ะ เอาป่ะ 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 อยากได้ต้องขอมือ อ่ะนั่งรอก่อนลุกขึ้นมาโอเคเก่งมากขอมือก่อนครับ เก่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว <laughs> ขอมืออุ้ยเก่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว <laughs> อ่ะ ระยะกว้าง ไปแล้วนะ หนึ่งสอง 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 เก้า อะชึบ มืดนะ แม่ฉันก็รีบปิดไฟ เอ้าใครแย่งอ่ะใครแย่งพี่รวยอ่ะอ่ะ อ่ะก้าวอ่ะ อ่ะ อ้าวไม่ทันแล้ว อุ๊ยแตก อะไรนี่ช่อง25เหรอ อุ๊ยนี่นะคอมยังอยู่เลยอ่ะ
โอ้มันเก็บมันไม่ได้อีกนะเดี๋ยวนี้
ออกมาเป็นกองเลยอะแม่ ร้านเขาอะ
ทำแกงส้ม
มีไอ้นั่นน่ะไอ้อะไรนะตำลึงอะโอ้โหโคตรงามแต่เขาไม่ได้เด็ดไง
ไม่เด็ดไม่มีคนซื้อหรอก สงสัยเอามาจากบ้านล่างนู้นแหละ บ้านนอกมันน่ะบาง บางซอบางป่าเนี่ยแหละที่มา
อ่ะหนึ่งสองผู้ชอบ ดูมันแตกอะมันแตกเป็นเศษๆ เก่งที่สุด ว้าย <laughs> เดี๋ยวน้องเตียวนะ รวยนั่นไงเห็นไหมโดนเลยนะเห็นไหมร้ายนะตัวเนี้ย ร้ายนะก้าวเนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ยฮะตีพี่เนี่ย เห็นชัดๆเลยเนี่ยกล้องเห็นชัดๆเลยเนี่ย ใครดื้อ อ่ะรวยอ่ะเนี่ยมา รวย อ่ะ ให้น้องมั่งอ่ะรวยอ่ะ <laughs> อ่ะรวยอ่ะ หนึ่งเอามาเอานี่อ่ะ <laughs> อุ้ยติดตูดแมวอุ้ยเคลียร์นี่แน่นี่เห็นไหมดูมันตกพี่รวยนั่น ไอ้สุดแสบนี่ ดีไม่ตบแรงนะ ร้ายก้าวอ่ะ นี่ฉันมีหลักฐานหมดอ่ะเธอทำอะไรน่ะ ฮะ <laughs> ยิบ
แล้วให้พาฟังบอกว่าแม่ถูกหวยหลายลูกหลายงวดอ่ะ
เออมีกัน ใคร
ไอ้หัว
ฮะ
พูดให้พาฟังป่ะ
แม่
ว่าแม่ถูกหวย
แม่
โอ้ยลืม ไอ้หัว อุ้ย มีดตัดมือเธอ
แค่บอกว่าถูกหวยแต่ไม่ได้บอกว่าหลายงวด
เออ ทีนี้มันไปผู้หญิงอะไร ซื้อรถเลย
<laughs> จะฉีกเขาฉีกไม่ได้หงายท้อง
มันล้น มันยังไม่เต็ม
เออเนี่ยเรื่องเนี้ยดี มิสเตอร์เซด โอ้ ตัวอะไร ดูก้าวเข้าไปข้างในนะ รวย เอออย่าไปยุ่งกับมันเลยนะมองมองน้องแย่ เจอไหมล่ะไอตัวนั้น เคลียร์เล่นจนได้เรื่อง
เขาไม่ ดึงใบออกมั้งเลย
มัชเมลโล่ เก้า เดี๋ยวมันตบเอาอีกรวย แย่งมันน่ะ แน่น่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอ้ยุง
คนมาเริ่มมียุง